สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับดารามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เปิดธุรกิจใหม่หนุ่มนนกุล หวานใจสาวแอฟ ทักษอร ทำร่วมกับพี่สาวและน้องสาว อีกหนึ่งบทบาทของหนุ่มนนกุลนั่นก็คือ การเปิดธุรกิจร่วมกับพี่สาวและน้องสาวทำธุรกิจรวมแฟชั่นขายของมือสองนะคะ ชื่อร้าน Angle Flagship Store ค่ะ ศูนย์รวมแฟชั่นมือสอง ร่วมกับแบรนด์ชั้นนำอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 5 นะคะ โดยเป็นการหยิบเอาสินค้าค้างสต็อก หรือสินค้าที่มีตำหนิเล็กน้อย มา resale ลดราคาสูงสุดถึง 90% ภายใต้คอนเซปต์ Give Clothes a Second Life ค่ะ ซึ่งนนกุลเผยถึงความตั้งใจ แนวคิดและจุดเริ่มต้นว่าสำหรับที่มาของการเปิดร้านนี้ก็คือ เสื้อผ้าของพี่สาวและน้องสาวล้นตู้มากค่ะ ตอนแรกไปขายที่ตลาดนัดกับโซเชียล ต่อมาก็ขายในแอปพลิเคชัน แล้วก็ค่อยๆ ขยับขยาย ด้วยการเปิดเป็นร้านนี้ค่ะ โดยสาวแอฟก็ไม่พลาด ที่จะมาร่วมแสดงความยินดีด้วย และได้นำดอกไม้ช่อโตไปเซอร์ไพรส์ถึงร้านเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นว่า ยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ กับความสำเร็จของ Angle @ลูกน้ำ @พิชา @นนกุล ใครที่ผ้าล้นตู้ ของเดิมไม่รู้จะทำยังไง ของใหม่ก็อยากได้ มาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ที่นี่เลยค่ะ @Hangle ให้ทุกคนสนุกกับการช็อป และยังช่วยโลก ลดการสิ้นเปลืองกับแฟชั่นหมุนเวียน มีทั้งมือสองสภาพดีและของใหม่ หลุด QC ผ่านแอปพลิเคชันค่ะ หรือหน้าร้าน Angle ก็ได้นะคะ แอบบอกว่ามีของแอฟด้วยนะคะ ทั้งหล่อทั้งขยันมากๆเลยนะคะสำหรับหวานใจของสาวแอฟคนนี้ อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มนนกุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ